นี่คือยอดมนุษย์ดาวรุ่ง อีกนามก็คือ Star Boy ของทีม ว่ามีใครกันบ้าง คอนเทนต์นี้จัดกรุ๊ปพร้อมแยกสาย ถ้าพร้อมแล้ว จัดไป let's go ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ Star Boy แค่นี้เลย ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วย และน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เริ่มตั้งแต่วันนี้ฝึกวินัยตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียนทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมกันด้วยนะครับ The Franchise Player หรือว่า The แบกกลุ่มนี้คือ Star Boy ตัวจริง ที่สโมสรสร้างทีมล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ ถ้าขาดเขาไปทีมพังแน่นอน รายชื่อที่ขึ้นมาก็คือ ยามาล ไมนู ซาอี เอเมอรี่ และคูบาซี รามินยามาลคือเจ้าชายแห่งกาตาลันคนต่อไปครับ รับช่วงต่อเบอร์ สิบ แบบเต็มตัว เขากำลังสนุกกับการไล่ล่า เป็นทุกอย่างในเกมรุกของบาซ่า มีพี่ๆช่วยเยอะก็จริง แต่ตัวเขาเองก็ยิ่งเล่นก็ยิ่งลึก ในบาซ่าชุดนี้ครับ สไตล์การเล่นของยามาลเต็มไปด้วยพรสวรรค์ระดับสูง ไปกับบอลแบบติดเท้า เทคนิคแพรวๆวิสัยทัศน์การจ่ายบอลที่เฉียบคมเกินวัย ความมหัศจรรย์ของยามาลเห็นได้จากหลายนัด ที่เขาลงตัวจริงตั้งแต่อายุ สิบหกสิบเจ็ด ปี และคว้ารางวัล Man of the Match ในบางเกม ยามาลคือ เอส ของบาซ่า วันไหนเขาเงียบแฟนบอลก็จะเซ็งๆ แต่ถ้าวันไหนเขามานะมันคือฉากฆาตกรรมกองหลังในสนาม ทีมฝากความหวังในการสร้างสรรค์เกมรุกไว้ที่เขา เขาคืออนาคตของบาร์เซโลนาในยุคทองยุคถัดไป มีอีกคนที่แบกเกมรับอยู่ครับคือเปาคูบาซี่ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เท่ากับว่าเขาจะต้องได้ลง เปามีลูกสาดที่จัดว่าแม่น ลูกเข้าบอลที่ดุดันดุเดือด อายุยังน้อยมาก แต่เล่นเหมือนลงมาแล้วเป็น สิบ ปี ขัดเกลาอีกสักหน่อย เติบโตแบบทะลุปล้องแน่ๆ กองหลังยุคใหม่ต้องแบบนี้ครับปะทะได้แต่ก็ฉลาดเป็นกฎ อีกคนคือคอบบี้เมนู อาจจะหายไปพักใหญ่จนพี่ชายเปิดแคมเปญฟรีเมนู เพื่อปลดปล่อยน้องชายจากความอยุติธรรมจากวายร้ายอย่างอโมริม นั่นคือมุมมองของพวกเขาครับ แต่พออโมริมหมดอำนาจคาลิกก็ได้คืนความชอบธรรมในฐานะดาวรุ่งให้ เมนูได้ลงและเล่นอย่างสงบนุ่มลึกไหลลื่น นี่คือ Star Boy ของแฟนแมนยูตัวจริง โดดเด่นเรื่องการแกะ pressing ความนิ่งในการครองบอลกลางสนามทำให้เขากลายเป็นตัวหลักที่ทีมขาดไม่ได้ มีบุคลิกที่โตเกินวัย ไมเคิลคาริกที่มารับหน้าที่ชั่วคราวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ยกย่องว่าไมนูมีคุณภาพที่หาตัวจับยาก และแสดงให้เห็นถึงความประหลาดใจที่เมนูนิ่งเกินวัย แฟนแมนยูเกือบจะต้องปล่อยมือจากเขาไปแล้ว แต่เดชะบุญจริงๆ ที่คาริกเข้ามาทำหน้าที่อีกไอ้หนูที่ยอดเยี่ยมอีกคนอยู่เปเชครับ เล่นแดนกลางมาเนิ่นนาน เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน เพราะว่าได้ลงเล่นตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด ตัวนี้ยังไม่ ยี่สิบ เลยครับ นั่นคือเอเมลี่กับตำแหน่งกองกลาง ตัวนี้นิ่งเกินรุ่น เคยเป็นกัปตันทีมอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร คุมทั้งจังหวะเกมรุกและรับให้กับยักษ์ใหญ่ปารีส เป็นความภาคภูมิใจของอะคาเดมี่เปเช สิ่งที่เขาทำได้กับสโมสรในวัยขนาดนี้ แสดงถึงศักยภาพมหาศาลและความเป็นผู้ใหญ่เกินวัย ความโดดเด่นของเขาคือความมุ่งมั่นในเกมแดนกลาง วิ่งไม่มีหมดตัดเกมดุดันแต่ก็สามารถออกบอลสร้างเกมรุกได้ดีเกินวัย มีความเข้าใจใน Tactical ไอ คิว สูงมาก เล่นได้ทั้งเบอร์ หก และเบอร์ แปด รับแรงกดทานได้ดีเยี่ยม เอลิเก้เคยพูดประมาณว่าวอลเลนคือเพชรยอดมงกุฎ เขาเข้าใจเทคนิคทุกอย่างที่ผมสอน และทำมันออกมาได้สมบูรณ์แบบ ความครบเครื่องนี้ทำให้เขาถูกวางตัวเป็นอนาคตระยะยาวของสโมสรและทีมชาติ ซึ่งนับว่าเป็น star boy ตัวจริงแห่งวงการฟุตบอลยุคใหม่ของฝรั่งเศส ชาวปารีเซียงรักเขามากกว่าใคร เพราะเขาคือเด็กปารีสแท้ๆที่ก้าวขึ้นมาเป็นระดับทวีป แฟนบอลมองเขาเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในท้องถิ่น อีกไม่นานจะก้าวขึ้นมาเทียบชั้นซูเปอร์สตาร์ได้อย่างแน่นอนที่อิตาลีกับยูเวนตุสครับ star boy ที่มาแรงมากคือเคนานยิลดิดตัวนี้เล่นเหนือเหนือทำเอานึกถึงสายคลาสสิก เคนานถูกประทับตาและถูกยกย่องมาก สปาเลติถึงกับพูดว่าลีลาฟุตบอลของเขายังกลับมาจากนอกโลก passing คมกริบ ลูกยิงได้จบความคิดสร้างสรรค์สูงปี๊ดสื่ออิตาลียกให้เขาเป็นผู้เล่นที่เป็นหน้าเป็นตาของทีมชุดปัจจุบัน แถมบอร์ดบริหารยังมองเห็นคุณค่าของเขา ชนิดที่จะสร้างทีม โดยมีเขาเป็นศูนย์กลางในอนาคตด้วย คาแรคเตอร์ความเป็นผู้นำทั้งที่อายุน้อยทำให้เคนนานยูดิสกลายเป็นที่รักของแฟนๆภายในเวลาไม่นาน เชื่อว่าตัวนี้ไม่ได้มีไว้ขายสำหรับม้าลายเป็นแน่แท้เพราะสำหรับแฟนบอลเบียงโคเนลี่ยิลดิดคือความหวังใหม่ที่จะเป็นเสาหลักในแดนกลาง และแนวรุกของทีมไปอีกหลายปีข้างหน้า นั่นคือระดับตัวแบกตัวหลักตัว key player ที่ขาดไปแฟนบอลมีร้องว่าน้องๆหายไปไหน มากันที่เสาหลักในอนาคต สายอาวุธหนักถ้าได้ลงแฟนๆจะตื่นเต้น สลับกันลงตัวจริงบ้างหรือตัวสำรองเกรด เอ แต่เมื่อลงสนามก็จะสร้าง Impact ต่อเกมทันที กลุ่มที่มีสัญชาตญาณนักฆ่า เปลี่ยนโอกาสครั้งหนึ่งให้เป็นประตูได้เลยเซอร์เอนดิกคือเบอร์แรกๆครับน่าสนใจครับที่เรอัลมาดริดนั้นปล่อยยืมไปยังลียงสรรพคุณไอ้หนูเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับ พอได้ย้าย พอได้อยู่ในที่ที่สบายใจ ฟอร์มก็ระเบิดตุ้มแบบอย่างรวดเร็ว เอนดิกมีทั้งสกอร์ มีทั้งแอสซิสต์ให้ลียง และมีลูกลากลูกยิงสวยๆ เอามาตัด highlights ได้เรื่อยๆ ด้วยพลังกายระดับสัตว์ป่า และพลังใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เซอร์เอนดิกตอนนี้ได้กลายเป็น star boy ของลียงไปซะแล้ว ตัวต่อไปที่อยากแนะนำครับคือคามาด้าไอ้หนุ่มเนี่ยมีแววไม่ธรรมดา สร้างชื่อกับมิลานถูกปล่อยไปยังเลเช่ ถ้าไม่เจ็บก็จะได้โอกาสทางอิตาลีชื่นชมมาก เพราะเกิดมาเป็นระดับตัวความหวังของชาติ ช่วงเยาวชนหาตำแหน่งเก่ง มีสัญชาตญาณนักฆ่า และมีความนิ่งในการจบสกอร์ระดับสูง แม้จะยังเป็นวัยรุ่น ยิงประตูในระดับเยาวชนไปมากกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูก จนกลายเป็นตำนานตั้งแต่ยังไม่ขึ้นชุดใหญ่ เมื่อเขาได้ลงสนามซานซีโร่แทบแตก เพราะเสียงเชียร์ของแฟนบอล ร่างกายพัฒนาขึ้นทุกวัน ในบอลเด็กไอ้หนูนี่คือที่สุด อนาคตยังมีโอกาสได้เล่นอีกเยอะ อีกทั้งยังมีออร่าความเป็นพระเอก หรือมีทรงฮีโร่สูงมาก ใครได้ดูน้องเล่นคอมเมนต์มาบอกกันมั่งครับ ส่วนสายสร้างสรรค์ skill พ่อมดต้องชี้ไปที่อาดากือแลครับ นี่คือตัวตุรกีที่รุ่นใหญ่คารวะ เพราะลีลาเหนือจริง แม้การแข่งขันในทีมจะสูง แต่ทุกครั้งที่เขาลงสนาม เขาจะกลายเป็นจอมทัพที่ทีมใช้เมื่อต้องการเจาะรถบัส ทักษะการจ่ายและการยิงไกลของเขาเป็นทางเลือกที่แตกต่างจากปีกความเร็วสูงคนอื่นๆ ช่วงนี้กำลังได้รับมอบหมายให้เป็น playmaker ตัวหลัก เพราะเขามีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคนอื่น และสามารถเปลี่ยนเกมได้ในเสี้ยววินาที เขาคือคนที่ทำเรื่องมหัศจรรย์ได้บ่อยครั้ง ทั้งการจ่ายบอลและลูกนิ่ง วิธีการเล่นการหลบหลีก มันดูน่าตื่นตาตื่นใจ แฟนมาดริดมองเขาด้วยความหวงแหน แล้วมักจะกดดันโค้ชให้ส่งเขาลงสนามบ่อยขึ้น และเขาก็เป็น star boy ของเรอัลมาดริดตัวจริงในยุคนี้ เชลซีก็มีน้องรักเหมือนกันครับ ที่กำลังแผดฟอร์มสดใส น้องคนนี้สร้างชื่อโด่งดังกับพาเมรัสในลีกบราซิลตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด เพิ่งย้ายมาพรีเมียร์ลีกตะกี้นี่เอง เมื่อต้นซีซั่นนี้น่ะ และกลายเป็นไวรัลทันที ด้วยทักษะการเลี้ยงบอลสไตล์เมสซินโย เอสเตวาลมีลีลาที่แฟนบอลเชลซีตื่นตาตื่นใจ และมีลูกยิงที่น่าประทับใจ ร่างกายก็ดูไปได้ไกล เป็นอย่างนี้เนี่ยไม่รักได้ไงครับกับเอสเตวาลลิเวอร์พูลมีไหมครับ มีกับเอ็นกูโมฮาริโอ เขากลายเป็นปรากฏการณ์ที่แฟนบอลหงแดงตื่นเต้นที่สุดคนหนึ่งหลังจากย้ายมาจากเชลซี แฟนบอลลิเวอร์พูลมองกันว่าเขาคือเครื่องจักรการเลี้ยงบอล ร่างกายน้องคนนี้ดูอย่างกับเต่านินจา ดูกล้ามเนื้อสิครับ วิธีการเล่นก็แบบว่าถ้าลากได้ก็ลาก กล้าเล่นไม่มีช่องว่างระหว่างวัยสำหรับเอ็นกูโมฮา มีทรงเป็นทายาทระยะยาวในแนวรุก ด้วยทักษะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งที่โดดเด่น และมีวุฒิภาวะที่เกินวัย ถ้าชนได้ก็เอา ไม่คิดเยอะให้เสียจังหวะ จัดว่าน่าจับตามองทุกครั้งที่ได้ลงเพราะเชื่อได้ว่ามีศักยภาพมหาศาล ทางนิวคาสเซิลคนนี้ก็น่าสนใจครับ เด็กรักเด็กถิ่นลูอิส ไมลี่ ที่ข้ามผ่านคำว่าดาวรุ่งไปแล้ว สู่การเป็นตัวเลือกสำคัญของทีมชุดใหญ่แล้วครับ ไมลี่พิสูจน์ความสารพัดประโยชน์ด้วยการเล่น ได้ทั้งกองกลางตัวกลาง และถูกทดลองให้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ไมลี่มี ไอ คิว ฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมครับ มีความเข้าใจเกมที่สูง มีเทคนิคการเล่นบอลที่นิ่ง และฉลาดเหมือนมิดฟิลด์นำเข้าจากสเปน ซึ่งเขาก็ทำได้ดี จนถูกจับตามองจากทีมงานทีมชาติอังกฤษ ภาวะผู้นำก็มี ซึ่งคาดหวังกันว่าจะเป็นกัปตันในระยะยาวสำหรับอนาคตทุกคนจัดว่ามีความคาดหวังสูงลิบครับ แฟนบอลเอาใจช่วย บางคนอาจจะยังไม่ได้ลงตัวจริงถาวร แต่ทุกครั้งที่ลงสนามก็แสดงความกระตือรือร้น และความสามารถเฉพาะตัวให้เห็นอยู่เสมอ ที่บุนเดสก็มีครับ ไดนาไมต์คิดได้แจ้งเกิดแล้ว ตอนนี้โดนจับตามอง เพราะไปพูดถึงให้สโมสรในฝัน เลยถูกมองว่าไม่ค่อยจะถูกหลักอนามัยสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เพราะยังเล่นอยู่ที่บาเยิร์น แต่หัวใจกลับเดินไปเรอัลมาดริดแล้ว ซึ่งน้องมันก็ขอสูมาอภัยแฟนบอลเรียบร้อยเลยครับ เล่นนาดข่าวถ้าวันไหนสดๆเนี่ยดูการเล่นแล้วได้แต่ซูดปากกำลังมาแรงสุดๆ จนถูกสื่อเยอรมันมองว่าอาจจะเดินรอยตามยามามูเซล่าสตาร์รุ่นพี่ในทีม จุดเด่นของเขาคือความกล้าเล่นและความเฉียบขาดในพื้นที่สุดท้าย เบื้องหลังฉายา star boy และปรากฏการณ์เล็กๆที่ระเบิดขึ้นมาครับ มันมีลำดับขั้นตอนของมัน ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆ เด็กพวกนี้คือลูกรัก เป็นเด็กที่ถูกเอาไปเทียบกับตำนาน เด็กๆพวกนี้ไม่เพียงแค่เก่งแต่ในสนาม แต่ยังมีอิทธิพลในรุ่นของตัวเอง บางคนก็เป็นไอคอนไปแล้วไกลๆอย่างยามาลที่เติบโตมาแบบฮีโร่ท้องถิ่นสู่นักเตะระดับโลก เหตุผลที่เด็กกลุ่มนี้ถูกยกย่องว่าเป็นอนาคตของวงการฟุตบอล ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขาเก่งกว่าเด็กทั่วไป แต่เป็นเพราะพวกเขาคือผลผลิตที่สมบูรณ์แบบของฟุตบอลยุคใหม่ที่เปลี่ยนจากสมัยก่อนไปอย่างสิ้นเชิง ในอดีตครับดาวรุ่งมันจะมีความเร็วหรือพรสวรรค์เฉพาะตัวแบบโดดๆไปเลย แต่เด็กกลุ่มนี้เช่นเปาคูบาซี่หรือว่าคอบบี้เมนูหรือว่ายามาลถูกฝึกในอะคาเดมี่ที่เข้มข้นจนเข้าใจระบบการเล่นที่ซับซ้อนตั้งแต่อายุ สิบ บหก สิบเจ็ด ปี พวกเขาสามารถลงไปเล่นในระบบของกุนซือระดับโลกได้เลย ระบบฟุตบอลที่ลึกซึ้งซับซ้อน บางทีดาวรุ่งก็ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจครับพูดง่ายๆเปรียบเป็นเราๆแล้วกันครับ เอาง่ายๆนะ สมมุติเรียนวิชาฟุตบอลม หก เทียบกับช่วงวัยนะครับ แต่ถ้าหากโค้ชเนี่ยซึ่งแกเป็นคนเก่งมากๆ ที่เอาศาสตร์ฟุตบอลระดับสูงระดับปอเอกเนี่ยมาประสิทธิ์ประสาทมันก็ต้องมีอ้องกันบ้าง ว่ามันคืออะไรอะโค้ชแต่เด็กกลุ่มนี้ในเชิงบอลพวกเขาเข้าใจเล่นได้และ get เพียงแต่พอเวลาพัฒนาเพื่อให้ซึมลึกไปกับระบบที่ซับซ้อนเหล่านั้น หรือในบางกรณีก็แหกตำรานิดหน่อย สร้างผลงานเองได้เลย ไอ คิว บอลก็เลยเป็นพรสวรรค์ที่จำเป็นมากสำหรับฟุตบอลในยุคนี้ครับ เรื่องหัวจิตหัวใจก็สำคัญถึงสำคัญที่สุดไอ้หนูจอมห้าวเหล่านี้จะมีความนิ่งที่เกินปกติ รับแรงกดดันได้เกินธรรมดายามาลเล่นบอลยูโรเหมือนลงทีมญาติเทียมกับรุ่นพี่ทั้งๆที่เขาลงไปหวดนั่นคือระดับทีมชาติของประเทศยามาลไม่ได้แคร์อะไรเขาแค่ลงไปเล่นงานตัวแทนประเทศเหล่านั้นซะยับเยิน ฟุตบอลยุคปี สองพันยี่สิบหก เน้นความเร็วและการ pressing สูงมาก หลุดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเลย อย่างเอเมรี่เนี่ยดูเขาเล่นสิครับ เล่นเหมือนเตะบอลบ่ายวันเสาร์กับเพื่อนที่ทำงานพ่อ ไม่มีความกดดัน นิ่ง เงียบ ไม่โอดโอย ไม่อะไร เล่นไปตามระบบตามแผน คือมันเกินเด็กวัยเดียวกันไปเยอะ ไมนูก็รับบทที่ค่อนข้างยากในพื้นที่ตรงกลาง แต่เขาก็ทำให้เกมที่วุ่นวายดูสงบลงได้ทันที ซึ่งระดับนี้คือสิ่งที่หาได้ยากมากในอดีตครับ สมัยก่อนเนี่ยคนไหนเก่งตรงไหนก็จะเก่งไปเลย แตกสายง่าย แต่ยุคนี้ค่อนข้างยากกว่าครับ ใครเล่นสายไหนก็จะเป็น multi-function player จำเป็นสำหรับ star boy เหมือนกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าพวกเขาไม่ได้เก่งกาจในการเล่นบอลอย่างเดียว มันมีรายละเอียดเยอะมากครับแฝงอยู่กว่าแฟนบอลเนี่ยจะยกคำนี้ให้ นักเตะกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เล่นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งครับ เช่นกือแลที่เป็นได้ทั้งปีกและจอมทัพฟรีคิกก็ซัดได้ หรือเคนานยิลดิดที่เล่นได้ในทุกที่ในแนวรุกกล่าวก็คือต้องเล่นให้ได้เยอะกว่าความต้องการ โค้ชอาจจะเปลี่ยนไปคุม สี่ เดือน ห้า เดือน ถ้าผลงานไม่โดดเด่นก็มีสิทธิ์ปลิว ฟุตบอลสมัยนี้มันมีแต่ความกดดัน เพราะความสำเร็จมันไม่ต้องการความอดทนครับ เกือบลืมไปครับดิซิเล่ดูเอตัวริมเส้นของเปเชไปเลยครับ นี่ก็เก่งฉกาจฉกรรจ์เช่นกันครับ เป็นตัวรุกสารพัดประโยชน์ที่ช่วยให้ทีมมีความยืดหยุ่นทางเทคนิค และสามารถเล่นแทนตำแหน่งใครก็ได้ในแนวรุก โดยที่มาตรฐานไม่มีตก แต่ดาวรุ่งพวกนี้ต้องต่อสู้เพื่ออยู่รอดเหมือนกันครับ ความยืดหยุ่นของเด็กพวกนี้คืออาวุธสำคัญที่โค้ชทุกคนต้องการ ร่างกายนี่ก็โคตรจะสำคัญครับ เด็กๆ พวกนี้เหมือนผู้ใหญ่ ถ้าดูบัตรประชาชนบางคนแค่ สิบแปด แต่เราเนี่ยแทบไม่เชื่อ เพราะทรงบอลอย่างกับคนอายุ สามสิบ หลายคน ทั้งร่างกายกล้ามเนื้อถูกพัฒนาเฉพาะจุดอย่างเข้มข้น แต่สโมสรก็ประคบประหงม ดูแลอย่างกับไข่ในหิน ดูอย่างยามาลครับที่โตวันโตคืน คูบาซี่ก็แข็งแกร่งมาก นั่นมันเด็กเล่นกองหลังให้กับบาซ่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย ตัวหนาโภชนาการถึงกินนอนไปเวลา ไมนูก็ดูตัวโต ดูถึกดูบึกบึน กล้ามเนื้อเริ่มขึ้นลายแบบสวยงาม เอนดิกเนี่ยก็โอ้โห นั่นวัยรุ่นลูกหนังจริงเลยครับ ดูการวิ่งดูมวลร่างกายแล้วเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่ชัดๆ เวลาวิ่งเข้าใส่เนี่ยยังกับควายป่า ชนได้แม่งชน ไถได้แม่งไถ เป็นเจ้าของร่างกายที่มีพลังทำลายล้างสูงมาก ทุกคนที่ยกมาพูดเนี่ยหรืออาจจะไม่ได้ยกชื่อขึ้นมาเนี่ยมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งและมีความคล่องตัว หรือ agility ที่สูงครับซึ่งถูกดูแลโดยนักโภชนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาตั้งแต่อายุยังน้อย นอกเหนือจากนั้นก็ต้องดูเรื่องภาพลักษณ์มีหลายคนที่เก่งกาจมากแต่ภาพลักษณ์ไม่ดี ไม่กี่เดือนก็หลุดจากความทรงจำโคตรเยอะครับ star boy ที่ถูกสอยตั้งแต่ยังไม่ทันเป็นดาวรุ่ง เด็กๆพวกนี้แบรนด์สินค้าเข้าหลายคนเลยนะครับพร้อมจ้างให้ถือสินค้าหรือส่งอะไรต่อมีอะไรมาให้ใช้ฟรีๆ โดยเฉพาะภาพลักษณ์สร้างมูลค่าทางการตลาดได้ บางคนก็มีแบรนด์เป็นตัวของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว พวกเขาไม่ได้เป็นแค่นักกีฬาครับ แต่เป็นแบรนด์ตั้งแต่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ การใช้ชีวิตเลยต้องระวังตัว ไม่ให้ทำอะไรผิดพลาดง่ายๆ จะเห็นได้ว่าเป็น star boy ก็มีความกดดันในแบบของมันครับ การรวมร่างกันระหว่างพรสวรรค์แบบพรแสวง และนวัตกรรมฟุตบอลสมัยใหม่นี้นะครับ คนที่จะเป็น star boy ได้ในสายตาแฟนบอล และโค้ชในยุคนี้เนี่ยต้องมี สาม อย่างครับ หนึ่ง Homegrown ต้องเป็นเด็กปั้น หรือว่าผูกพันกับทีมสูง สอง ต้องเป็น professionalism ที่มีวินัยสูง ไม่ค่อยมีข่าวฉาว ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ทำได้ยอดเยี่ยม สาม Big Game Player เล่นเกมใหญ่ได้เหมือนกับเตะบอลพลาสติก ยิ่งพวก homegrown เนี่ยแฟนบอลจะมองว่าพวกเขาเป็นความหวังสูงสุด โดยเฉพาะเด็กที่มาจาก academy ทีมตัวเอง แฟนบอลจะรู้สึกผูกพันและปกป้องเป็นพิเศษเมื่อพวกเขาฟอร์มตกขาดชื่อใครไป ไม่ได้เล่าถึงใคร ก็เติมเรื่องราวกันได้ในคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นประโยชน์มากๆ กับน้องๆที่เริ่มดูฟุตบอล และเราขอจบคอนเทนต์นี้ด้วยประโยคนี้ครับ star boy คือบรรทัดฐานใหม่ที่พิสูจน์ว่าคุณไม่ต้องแก่ คุณก็เก่งได้ เป็นไงเฉียบปะขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ